พี่โยชิถ่ายหน่อย คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมกี่วินาทีถึงได้เงินนะในใน Facebook
ผมไม่แน่ใจว่ามันกี่วิอะ
สามสิบ
น่าจะประมาณ
สามสิบวิใช่ไหมครับ
ใช่
ทุกคนครับเราไม่ได้เห็นต้นนี้นานมากเลยนะครับ
ครับ
เรามาที่บ้านพี่โยชิ นะครับผมผมคิดถึงต้นนี้มากจริงๆบ้านผมมีสามสี่ต้นแต่ถอนไปหมดแล้ว คือต้นมะยมนะครับผม คุณลองยืนนี่เกาะเกาะตรงนี้
อ่า
เกาะเกาะอย่างนี้เลยเกาะอย่างนี้
ก่อนนี้ก่อนนี้
เกาะอย่างนี้อ่า
ก่อนนี้อ่า
เกาะอย่างนี้ปึ๊บ
ต้องเก่งอะไรไหม
ฮะ
ต้องเก่งอะไรรอไหม
ลองดูครับ
ตรงไหนตรงไหน
ฮะ ตรงไหนนี่คือเกาะตรงไหนหรือว่าเก่งตรงไหน
เก่งตรงไหนเก่งตรงไหนเขาได้ยินเสียงแล้ว
นี่ครับ ก้านแดงนะครับผม คุณจะรู้เอาแค่สองก้านก่อนลองไหมเขาบอกว่าจริงๆแล้วว่าก้านมะยมอ่ะ
อ่า
มันเหมือนแบบว่า มันจะคันกว่ายี่ห้ออื่นคุณลองก้านเดียวก่อนนะ
อืม อาการเดียวตีหลังใช่ไหม
ฮะตีหลังตีหลัง
ตีหลังป่ะ
น้ำตาไหล
ขอลองบ้างได้ไหม
ฮะ ไม่เดี๋ยวผมลองไอ้นี่ก่อน
อ่า
ทีหนึ่ง
ก็คือเริ่มเป็นสามก้านเลย
สองก้านก่อน ลองสองก้านแต่ว่าตีไม่แรงตีไม่แรง
สองก้าน ตีไม่แรงอ่ะ
อันนี้เป็นสองก้านนะครับผม คือมันยุคไหนพี่เก้าศูนย์แปดศูนย์เนาะ
ใช่ผมโดนอยู่เด็กๆเด็กๆโดน
ผมว่าทุกคนต้องเคยโดนเคยโดนไหม
โดนโดน
ก้านมะยมใช่ไหมพี่โยชิ
ใช่
ไม่ค่อยเท่าไหร่
อ่ะอันนี้ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่อันนี้ได้อยู่ไม่เท่าไหร่
แล้วพ่อแม่คุณตีประมาณไหน
อ่ะมาดิเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ลองดูลองดู
แต่ก่อนที่ผมจะโดนตีตีบ่อยๆคือเรื่องหนีไปเล่นน้ำ
อย่าเอาภาพนะ
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
<laughs> เดี๋ยวคุณลองดู
ทนหน่อยทนหน่อย
เราก็ให้พี่โยชิเขาตี
ใช่ ก็คือแม่ผมอ่ะ ชอบหนีไปเล่นน้ำอ่าแล้วพอหนีไปเล่นน้ำแล้วน้องว่ายน้ำไม่แข็ง
อืม อ่า
ถ้ากูพาไปน้องมีสิทธิ์จมน้ำตายได้
ใช่ใช่ใช่
เดินขึ้นมาจากหัวสะพานจำได้เลย
หัวต้องพาเลย
ถอดกางเกงด้วย เอาไหม
ไม่ได้ใส่เกงในมา
<laughs> แล้วแม่หวดเลย
ไม่ ไม่ไม่ได้ใส่เกงในจริงๆ
โอ้ เฮ้ยทำไมเราปล่อยโล่งอะ
ไม่ผมลืมเอาเกงในมา
เออแล้วแม่หวดเนี่ยดู
หลังเหรอไม่เอาหลังนะ
เอาไม่เอาหลังได้แต่เดี๋ยวจำลองว่าเนี่ยแม่ผมก็ตีมึงพาน้องไปได้ยังไง เนี่ยอันนี้แค่ครึ่งเดียวนะที่แม่ง้างนะ
ไม่ใช่มึงไม่เห็นเหรอเนี่ยมึงดูดิ
อ๋อมันแลบมานี่เลยเหรอ
อุ้ยซูมนี่ดิเลือดออกเลย โอ้ย
โคตรแรง
ไม่เมื่อกี้ตีเบาตียั้งนะ
โหนี่ยังแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่พี่ไปเลือดออกเลยเหรอ
ผมเลือดออกเลยว่า บอกตีเบาๆ
อ่า
ไหนอ่ะไหนพี่พี่โยชิลองมายืนเนี่ย อันนี้คือไม้เรียวแห่งแบบว่า เก้าสิบ เลยนะ
อ่า
ผมว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ ไม้เรียวอันเนี้ยมันโอ้โห
แสบไหม
แสบ <laughs> ผมพูดพูดอยู่ เอาอย่างงี้พี่ อันนี้ถือว่าการแสดงกันแล้วกันแบบไม่ได้เอาจริงเอาจังอะไรนะ
อ่าฮะ
ทำหน้านิ่ง ทำหน้านิ่งเลย แบบว่า character พี่โยชิเลย
อืม character
หน้านิ่งเลยนะ หน้านิ่งอะ
<laughs> เฮ้ยง้างเว้ยง้างเว้ยเฮ้ย
หงางเหรอ
ง้างดิ
รีวิวรีวิวการโดนตี
ก็คิดถึงแม่
เฮ้ยไม่ร้องเลยพี่ไม่เอา
ไม่โดนนาน อยากโดน
แดงเหมือนกัน
โอ้ยแดงอยู่นะ
แดงอยู่
เฮ้ยไอ้มันยมแม่งอ้อมไม่หว่ามันอ้อมหลักนี่
ก็คุณไม่เห็นเหรอเนี่ย โอ้โห โค้ง โค้งที่เราโค้ง
โอ้เมื่อก่อน เมื่อก่อนเนี้ยที่ผมโดนอ่ะ สรรหาแม่ผมมากชอบสรรหามากเลยแบบ จริงๆแค่นี้ก็เจ็บจะตายหายแล้ว
เจ็บนะ
แกล่อเป็นแบบกำเนี้ยแบบ
อ่า
โอ้โห
อุ้ย ถ้าตรงนี้ไม่ใช่แล้วมั้งอันนั้นสักกระเบือ
ไม่แบบมันมันมันใหญ่มันกำมาเยอะมากเลยแล้วฟาดอย่างเงี้ยแบบ คือตีเพราะรักหรือตีเพราะจะเอาให้ตาย
คุณจะเอาผมกันให้ตายเลยเนี่ย
ใช่ อันนี้ตีเพราะรักหรือตีเพราะอะไร
ตีไม่รู้สึกผิดนะรู้สึกโกรธซ้ำเลย
โอ้โหเป็นไง ไม้เรียวยุคเก้าศูนย์
item item ในตำนาน
โอ้โหแม่งตำนานจริงนะเว้ยอันเนี้ย
เฮ้ยทำทำ อี พี เต็มเลยไหมไม่เร็วยุคเก้าศูนย์ทำไหม
ฮะ
มีอะไรบ้างที่โดน
โอ้
โอ้โหถ้าผมว่าโดนมาเกือบทุกรูปแบบ
มันมีไม้แขวนเสื้อสายยาง
ไม้แขวนเสื้อ
อ่าไม้แขวน
เข็มขัด
สายยาง
เสื้อ
ไม้กวาด โอ้เยอะ ที่แม่เราจะสามารถทำเป็นอาวุธครับเป็นอาวุธได้
ใช่
ต้องคาร์บนะ
ใช่
ผมบอกเลยว่าสายคราฟยุคแรกพ่อแม่เรานะ
อ่าใช่ใช่
สายคราฟนะ
อะไรใกล้มือเอาไปก่อน
เอามาตีบวกได้หมดเลยนะ
ผมว่าฝรั่งยังไม่ไม่เท่าไม่เท่าพ่อแม่เราอะ
เออ
จริงๆถ้าแบบในเรื่องการหาของมาตีลูกอะผมว่าฝรั่งสู้เราไม่ได้เราน่าจะเป็นแบบ
ใช่ ชาติแรกๆอ่ะ
num number one in the world อะ
ใช่เพราะผมจำได้เลยไม้ไม้ประมาณนี้เป็นไม้แบบว่า
อืม
กึ่งกึ่งไม้หน้าสามแล้ว
อ่า
เพื่อนผมมาเตะบอลแล้วไม่บอกพ่อแม่แล้วพ่อแม่หาไม่เจอ
อ่า
กระโดดลงมาเลยแม่งกูโดนแน่ พอเดินมาปุ๊บนึกว่าแม่เดินอ้อมหลังเว้ยแม่ตีท้อง
เอาเข้าห้องหน้าเลยเหรอ อุ้ยเอาห้องหน้าเลยเหรอ
เยอะมันจะมีแบบถ้าถ้าถ้าพ่อแม่ไม่เท่าไหร่ครูอ่ะจะชอบสรรหาแบบ วิธีทำโทษ แล้วแบบให้เราตอนนั้นตอนเราเป็นเด็กอ่ะเราก็ตัวตัวสูงไม่มากใช่ไหม
อืม
ครูก็จะให้เรายืนตรงขอบโต๊ะอ่ะ
เออขอบโต๊ะไม่ให้ไม่ให้เราดิ้น
อ่าไม่ให้เราดิ้นไม่ให้เราดิ้น
แล้วแบบ
เนี่ยคือแบบติดอย่างนี้เลยอ่ะ
แล้วแบบเหลี่ยมแม่งเข้าเหลี่ยมแม่งเข้าแท่งทองพอดีอ่ะถ้าเด้งปุ๊บแบบจุกอ่ะ
โอ้โห
แล้วไม้แม่งโอ้โหเฮียกูนึกว่า lightsaber
โอ้โหแล้วไม้
จะใหญ่ไปไหน
เขาเรียกว่าไม้หวายอ่ะ
ไม่ไหว
โหไม่ต้องแช่เยี่ยวอ่ะวันนั้น
สายกระบี่กระบอง
ไอ้เหี้ยนั่งไม่ได้นะมึงถ้าเจอครูดุๆเมื่อก่อนอะ
เวลาเขาไล่ลมอ่ะของผมโดนไล่ลมไงปึ๊บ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 แล้ว
อ่าไล่ลม ไล่ลมอย่างนี้ก่อนปึ้ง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 อ่าซูวีเลย <laughs> พร้อ
ผม
<laughs>
มซูวีพร้อม
เคยเคยรู้มากเอาสมุดยัด
ทุกคนต้องเป็นครับเอาสมุดยัดก้น
เอาสมุดยัด
เรียบร้อย
เรียบร้อย
แล้วแบบเราเราถ้าถ้าไล่ลมอะถ้ารู้แบบเอาออกเดี๋ยวนี้ บางทีแบบ ให้นอนคว่ำก็มีนอนคว่ำแล้วเฟี้ยอย่างเงี้ย
เพราะมันไปไหนไม่ได้นะ
เพราะมันแบบมันเด้งรับไม่ได้
แต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้คงไม่ได้แล้วเพราะเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วมันมีการตั้งคำถามว่าเฮ้ยตีแล้ว
อ่า ได้อะไร
ได้อะไรเพื่ออะไรอันนี้ก็เป็นเรื่องของคนรุ่นใหม่แต่เราผ่านมาแล้วเราแค่เล่าเฉยๆว่าเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
มันเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ย เอ่ออันนี้สั้นๆพี่โยชิเพราะว่าผมไม่คือผมไม่ได้อยากถ่ายผมแค่อยากตีขาพี่วันเฉย
อ๋อ
อ๋อเลยเอากล้องขึ้นมา <laughs>
ๆใช่ <laughs> เพราะว่าถ้าไม่เอากล้องมามัน
ก็ไม่ได้ตี
มันไม่มีใครยอมโดนไง <laughs> แต่ถ้าเอากล้องมามันสปิริตทุกคนแล้วใช่
อ่าได้ได้ จะไปกินข้าวได้ยังเนี่ย
สวัสดีครับมา
<chuckles>
สวัสดีครับ